สวัสดีค่ะ แบบฝึกหัดท้ายบทค่ะ ไม่รู้คลิปนี้ได้กี่ข้อนะ ค่อยๆไปแล้วกันนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เขียนโครงสร้างพอลิเมอร์ที่ได้จากมอนอเมอร์ต่อไปนี้ แล้วก็ระบุว่าเป็นปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบใดครูขอปฏิกิริยาก่อนละกันนะคะ ข้อหนึ่ง ปฏิกิริยามีสองแบบนะ แบบเติมกับแบบควบแน่นดูยังไง ถ้าเป็นแบบเติมคือมีพันธะคู่ ถ้าแบบควบแน่นคือมีหมู่ฟังก์ชันมากกว่าหนึ่งหมู่นะคะ ข้อหนึ่งมีพันธะคู่ชัดค่ะ ข้อหนึ่งเป็นแบบเติม ข้อสองพันธะคู่ก็ชัดค่ะ เป็นแบบเติม ข้อสามก็ชัดค่ะ แบบเติม ข้อสี่ ข้อสี่มีอะไร มีพันธะคู่ มีพันธะคู่บางคนบอกว่ามันมีหมู่ฟังก์ชันนะคะ แต่หมู่ฟังก์ชันตรงนี้มีแค่หมู่เดียว หมู่ฟังก์ชันที่อยู่ริมอะมีแค่หมู่เดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเติม ข้อห้านี่หมู่ฟังก์ชันสองหมู่จะต้องเป็นแบบนี้ โอ เอช ซี โอ โอ เอช อันนี้จะเป็นแบบควบแน่น ข้อหกค่ะ นี่มีหมู่ฟังก์ชันสองหมู่แบบนี้ นี่ อันนี้คือแบบควบแน่น และข้อเจ็ดค่ะ หมู่ฟังก์ชันตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบควบแน่น อ่ะ ต่อไปเขียนโครงสร้างของพอลิเมอร์นะคะ ดูนะ ถ้าเขียนโครงสร้างพอลิเมอร์แบบเติม ให้เอาพันธะคู่ไว้ตรงกลางที่เหลือปัดไปเป็นกิ่งทั้งหมด ดังนั้นครูก็จะเอาอันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ครูก็จะเอาคาร์บอนตรงนี้นะ เป็น ซี เอช พันธะคู่ ซี เอช สอง แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นกิ่ง กิ่งก็จะเป็น ซี เอช สอง ซี เอช สาม ใครจะเขียนกิ่งลงมาข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะ ซี เอช สอง ซี เอช สาม แต่ครูไม่เขียนเพราะเดี๋ยวข้อสองไม่มีที่เขียนนะคะ โอเค แล้วตรงนี้ก็พันธะคู่ อันนี้ อันนี้คือครูเอาโจทย์มาแค่พลิกโมเลกุลเฉยๆนะคะ เพื่อให้พันธะคู่เนี่ยอยู่ในโซ่หลักแค่สองตัว แค่คาร์บอนสองตัวที่เหลือปัดไปเป็นกิ่ง หลังจากนั้นวิธีการคือปรับพันธะคู่เหลือเป็นพันธะเดี่ยว แล้วก็อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนที่เคยอยู่ใน อิเล็กตรอนที่เคยอยู่เป็นพันธะคู่ตรงเนี้ย ก็กระจายออกไปข้างๆนะคะ ก็ขีดออกไป ขีดออกไป ตรงนี้ก็ปิด ปิด N จบนะคะ ต่อไปข้อสองเหมือนกันก็คือเอาตัวที่เป็นพันธะคู่ไว้ตรงกลาง ตัวที่เหลือปัดไปเป็นกิ่ง ตัวนี้ก็เป็น ซี เอช สาม ตัวนี้ก็เป็น ซี เอช สาม นะคะ จากพันธะคู่ก็เหลือเป็นพันธะเดี่ยวนะ ตัวที่เป็นพันธะคู่ตรงนี้ ปัดออกไป ปัดออกไป ไปอยู่ข้างๆของคาร์บอนที่เป็นพันธะคู่ค่ะ ฟืบ ฟืบ N นะคะ เป็นแบบเติม ต่อไปข้อสามข้อสามตรงนี้เป็น เป็นพอลิเมอร์สองชนิด เป็นมอนอเมอร์สองชนิดมารวมกันแบบนี้เรียกโคพอลิเมอร์ แต่ว่าเป็นพันธะคู่ทั้งคู่นะคะ เราก็เอาตัวนี้ที่เป็นโซ่หลักมาอยู่นะคะ แล้วก็พวกนี้ปัดไปเป็นกิ่ง อันนี้ขอแปลงจากแบบเส้นมาเป็น มาเป็นแบบ มาเป็นแบบ ซี เอช นะ อันนี้ก็จะเป็น ซี เอช แล้วก็จะเป็น ซี เอช สอง นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ซี เอช สอง คือตรงนี้ ซี เอช คือตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็น C หนึ่ง สอง ซี เอช สอง สอง สาม สี่ โอเคไหม ตรงนี้เดิมเคยเป็นพันธะคู่ มองออกไหมอ่ะ เขียนให้ดู อันนี้คือ ซี เอช สอง อันนี้คือ ซี เอช คือตรงนี้ ส่วนตรงนี้ สอง สาม สี่ คือตรงนี้ ฟึบ นะคะ จากที่เคยเป็นพันธะคู่ ก็เหลือพันธะเดี่ยว แล้วก็แตกออกไปข้างๆ ในขณะที่อีกตัวหนึ่ง ซี เอช สอง เคยเป็นพันธะคู่ ซี เอช สอง เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ก็เหลือพันธะเดี่ยว แล้วก็เอาไปจับกับตรงนี้ อันนี้ก็ยืดออกไป นะคะ นี่ก็จะได้เป็นตัวนี้ โอเคไหม นะคะ เป็นแบบเติม ต่อไป หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ เป็นแบบเติมที่อาจจะแบบดูดูยากนิดนึงนะคะ เหมือนเดิม คือโครงสร้างยาวขนาดไหนไม่ต้องกลัว เอาคาร์บอนที่เป็นพันธะคู่ไว้ในไว้ในบรรทัดเดียวกัน ไว้ในบรรทัดหลักแค่สองตัวที่เหลือปัดลงไปเป็นกิ่งให้หมดนะคะ อย่างตัวนี้เราก็จะเอาตัวนี้มาเป็นพันธะหลัก นะคะ ก็จะเป็น ซี เอช สอง อันนี้ หนึ่งจุดสี่ นะ ซี เอช สอง ซี เอช โอ ซี เอช สาม ขยับขึ้นไปนิดนึง เดี๋ยวเขียนไม่พอ ฟึบ โอเค พันธะคู่เหลือพันธะเดียว แล้วก็ขีดออกไปข้างๆ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ซี เอช สอง ซี เอช ถูกไหม เอาอยู่แค่นี้นะ ที่เหลือก็ปัดลงไป C double bond O N H สอง เห็นไหมจากพันธะคู่ตรงนี้ก็เหลือพันธะเดียว แล้วก็ขีดออกไปข้างๆ เกาะกัน เกาะกัน ปิด ปิด ใส่ N จบ นะคะ เป็นแบบเติม ต่อไปข้อห้า ข้อห้ามีหมู่ฟังก์ชันสองหมู่ คือ โอ เอช กับ C double bond O O H นะคะ ข้อห้านะ สักครู่นะ ข้อห้านะคะ อ่ะ โอเค ขออภัย ข้อห้านะคะ มีหมู่ฟังก์ชันสองหมู่คือ โอ เอช ตรงนี้นะคะ กับ ซี โอ โอ เอช ซึ่งโดยปกตินะคะ โอ เอช เราจะตัดอะไร โอ เอช เราจะตัด H ออกไป ซี โอ โอ เอช นะคะ เราจะตัด โอ เอช ออกไป คือหมู่ฟังก์ชันมันเป็นอย่างนี้ หมู่ฟังก์ชันมัน มันเป็นทั้งคู่ อันนี้คือ โอ เอช อันนี้คือ ซี โอ เอช คู่จะดูอย่างนี้ สี่ตัวตัดออกไปสอง สองตัวตัดออกไปหนึ่งนะ ตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็หมู่ฟังก์ชันนี้ต้องไปเจอกับตัวนี้ นะ ดังนั้นปฏิกิริยามัน ก็ โดนตัดไปเลยนะคะ หนึ่งจุดห้า ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเอา เราจะเอา เราจะต้องเอาหมู่ฟังก์ชันไปไว้ริมทั้งคู่ ดังนั้นครูจะสลับตำแหน่งระหว่าง ซี เอช สาม กับ โอ เอช ให้ โอ เอช มาอยู่ตรงนี้ ให้ ซี เอช สาม มาอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเดิมมันเคยเป็น โอ เอช นะ ก็จะเป็น เอช โอ ซี เอช อันนี้ครูจะวาดแบบยังไม่ยังไม่ตัดใครนะคะ แล้วก็จะเป็น ซี เอช สาม แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ซี โอ โอ เอช เวลาตัดตัดใครตัดตัวนี้ค่ะ ปึ๊บกับตัดตัวนี้ค่ะ ใช่ไหม ตัดไฮโดรเจนออกไป ขีดแขนออกไปแทน ตัด โอ เอช ออกไป ขีดแขนออกไปแทน ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นพอลิเมอร์แบบแบบควบแน่น หรือถ้าไม่เขียน ซี โอ แบบนี้ก็เขียนเป็น C double bond O แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ถนัดนะะถ้าเอาแบบให้เห็นชัดๆ ก็จะเป็น C double bond O แบบนี้นะคะ ต่อไป หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก หมู่ฟังก์ชันคือใคร หมู่ฟังก์ชันคือตัวนี้ค่ะ ซี โอ โอ เอช กับ เอ็น เอช สอง ตัดใครเหมือนเดิมเลย ตัดตัวนี้กับตัดตัวนี้นะคะ ทีนี้โครงสร้างตัวนี้จะยาวนิดนึงนะ ก็จะเป็น เอช โอ ครูเขียนเล็กๆตรงนี้แล้วกัน O อันนี้คือ อันนี้คือเหลือ C double bond O นะ โอ เอช ตัวตัดไป ก็จะเขียนเป็น C double bond O ฟึบอ่ะปิดไว้ก่อนเลย ที่เหลือเขียนเหมือนเดิม ตรงกลางเขียนเหมือนเดิม ซี เอช สอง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  แล้วเป็น C double bond O นะคะ ตรงนี้จาก เอ็น เอช สอง เหลือแค่ เอ็น เอช นะคะ แล้วก็ ซี เอช สอง แล้วก็วง แล้วก็ ซี เอช สอง เอ็น เอช แค่ เอ็น เอช นะ เพราะว่า H อีกตัวหนึ่งจะถูกตัดออกไป ปิดวงห้อย N นะ หมู่ฟังก์ชันที่เกิด การเชื่อมกันจะเป็นตรงนี้ เป็นการปฏิกิริยาควบแน่นนะคะ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ หมู่ฟังก์ชันตัวไหนบ้าง นี่ โอ เอช กับตรงนี้คือ ซี แอล นะ มันคือ โอ ซี แอล โอ ซี แอล จะโดนตัดเฉพาะ ซี แอล เพื่อให้มันหลุดกลายไปเป็น เอช ซี แอล นะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น จาก เอช โอ ก็จะเหลือแค่ O เพราะว่า H จะโดนตัดไป อันนี้ก็จะเป็นฟึบครูเอามาเขียนข้างล่างนี้แล้วกัน โอเค ตรงกลางเขียนเหมือนเดิม ซี เอช สาม ซี เอช สาม แล้วก็จะเป็น O นะคะ แล้วต่อกับ C double bond O อ่ะอันนี้ลืมเปลี่ยนสีไม่เป็นไร นี่นะ ตรงเนี้ยนะคะ ก็จะหลุดเป็น เอช ซี แอล หลุดออกไป พอได้ไหมนะคะ อ่ะ ข้อหนึ่งประมาณนี้ ข้อหนึ่งประมาณนี้แล้วกันนะ เขียน เขียนให้ให้มอนอเมอร์เขียนพอลิเมอร์ได้นะคะ เอาข้อสองอีกข้อไหวไหมอ่ะ ข้อสอง เอาข้อสองอีกข้อก็ได้ ข้อสองโครงสร้างมอนอเมอร์ของพอลิเมอร์ต่อไปนี้บอกว่าเป็นเป็นปฏิกิริยาการเกิดแบบใดให้เขียนมอนอเมอร์ เขียนมอนอเมอร์ก็คือเห็นยาวๆแล้วตัดออกนะคะ ตัดแบบไหน เห็นอันไหน เห็นตรงไหนซ้ำกันตัดตรงนั้น แล้วก็เอาอิเล็กตรอนคืนเข้ามา ตรงนี้ครูเห็นส่วนที่ซ้ำกันคือตัวนี้ค่ะ ซี แอล ใช่ป่ะ ซี แอล ก็จะมีทั้ง ซี แอล ธรรมดาแล้วก็ ซี แอล บนล่าง ครูก็จะตัดตรงนี้ ปึ๊บ ได้ไหมเนี่ย ถ้าตัดตรงนี้ ซี เอช สอง ซี เอช ซี แอล อ่ะ เนี่ยเนี่ยนักเรียนลองดู ซี เอช สอง ซี เอช ซี แอล ซี เอช สอง ซี ซี แอล ปึ๊บ ซี เอช สอง ซี เอช ซี แอล ซี เอช สอง ซี ซี แอล โอเค ตัดปึ๊บตรงนี้ ดังนั้นไอ้ตรงส่วนที่ ส่วนที่ ส่วนที่ตัดอะค่ะ ก็จะคืนกลับมานะคะ ทีนี้นักเรียนอาจจะต้องดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นมอนอเมอร์ชนิดเดียวกันไหมนะ ซึ่งดูแล้ว เอ๊ะ มันมีทั้งส่วนที่เป็น ซี แอล ตัวเดียวกับ ซี แอล สองตัว แสดงว่ามันอาจจะเป็นมอนอเมอร์คนละชนิดกันก็ได้ ดังนั้นครูตัดอีก part หนึ่ง คือตัด part ตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนที่ตัดคืนอิเล็กตรอนเข้าไป เนี่ย ตัดตรงนี้คืนอิเล็กตรอนมาตรงนี้ อันนี้คืนอิเล็กตรอนเข้ามา ส่วนตรงนี้ คืนอิเล็กตรอนเข้าไป คืนอิเล็กตรอนเข้าไปนะคะ ดังนั้นก็จะได้ เอ่อ มอนอเมอร์ตัวแรกก็จะเป็น ซี เอช สอง พันธะคู่ ซี เอช ซี แอล คือตัวนี้ เนี่ย นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะได้เป็น ซี เอช สอง พันธะคู่ แล้วก็ ซี ซี แอล สอง คือตรงนี้ ถูกไหม ดูออกไหม ส่วนตรงนี้อ่ะ ก็จะเป็น ซี เอช สอง ซี เอช สอง แล้วก็พันธะคู่ ซี เอช ซี แอล ก็คือตัวนี้ เนี่ย เห็นไหม มันเป็นมอนอเมอร์สองตัว อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ซี เอช สอง พันธะคู่ ซี ซี แอล นะคะ แบบนี้แสดงว่ามอนอเมอร์มันเป็นพันธะคู่ อันนี้ก็คือมาจากปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบเติมค่ะ ข้อสอง ข้อสอง อันนี้เขาแบ่งไว้ให้แล้วนะคะ ตรงที่ตัดกันที่เป็นก้ามปูตรงเนี้ย เราจะเอาอิเล็กตรอนอะคืนเข้ามา เพื่อบอกว่ามันเป็นพันธะคู่ ตอนตอนมันเป็นมอนอเมอร์มันเป็นพันธะคู่นะคะ อ่ะก็จะคืนมาตรงนี้นี่ ตรงนี้คืนเข้ามา ตรงนี้คืนเข้ามา ส่วนตัวนี้ ตรงนี้คืนเข้ามา ตรงนี้คืนเข้ามา ดังนั้นมันก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ตัวแรกก็จะได้เป็น ซี เอช ซี เอช คือตรงนี้นะ ซี เอช ซี แอล แล้วก็เป็นพันธะคู่ ซี เอช สอง มองออกไหมตรงนี้คือ ซี เอช C เนี่ย ตรงเนี้ย จุดตรงเนี้ยมีมีไฮโดรเจนหนึ่งตัวนะ ซี เอช ซี แอล คืนมา คืนมา พันธะคู่คือตรงนี้ค่ะ ฟืบ แล้วก็เป็นตรงนี้ อันนี้ก็คือ ซี เอช สอง เพราะว่าคาร์บอนตรงนี้ คาร์บอนมีสองพันธะ แสดงว่าเหลือพื้นที่สำหรับไฮโดรเจนสองตัวนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ซี เอช สอง ซี เอช สอง คือตรงนี้นะคะ เราก็จะเป็นพันธะคู่ ซี เอช แล้วก็ ซี เอช สาม ซี เอช สอง คือตรงนี้ อันนี้คือ ซี เอช อันนี้คือกิ่ง ซี เอช สาม นะคะ พันธะคู่มันก็คืนมา คืนมาให้เกิดพันธะคู่ตรงนี้ โอเคไหม นะคะ เพราะว่าเวลามันเกิดพอลิเมอร์มันยืดอิเล็กตรอนออกไปไง พอตัดเป็นมอนอเมอร์มันก็อิเล็กตรอนเข้ามา อิเล็กตรอนเข้ามาฝั่งละตัว ฝั่งละตัว อิเล็กตรอนเจอกันเกิดเป็นพันธะคู่ค่ะ นะคะ ต่อไป ข้อสาม ข้อสาม ดูส่วนที่น่าจะตัดได้ ดูหมู่ฟังก์ชันที่แบบน่าตัดนี่ ซี โอ โอ เห็นไหม ตรงนี้น่าตัดมาก ซี โอ โอ โอเค ทีนี้พอเจอตรงนี้ค่ะ ก็คืนเข้าไปเลย เจอ C double bond O สามารถคืนให้ได้สองตัว คือคืน โอ เอช หรือคืน ซี แอล ก็ได้นะคะ ครูขอคืน โอ เอช เพราะครูชอบมากกว่านะ คืนเป็น ซี แอล ก็ได้ไม่ผิดนะคะ อ่ะ อันนี้ครูก็เติม โอ เอช เข้าไปนะ อันนี้คือตัวที่ครูคืนเข้าไป ฟึบ ส่วนอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอช โอ ซี เอช ซี เอช สาม ซี เอช สอง โอ เอช นะคะ อันนี้ส่วนที่คืนเข้าไปก็คือตัวนี้ ไฮโดรเจน ตรงนี้ถ้าไม่เขียน ซี โอ เอช เขียน ซี โอ แอล ก็ได้นะคะ ไม่ใช่ ซี โอ แอล ซี โอ ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ซี แอล ตัวที่หลุดก็คือ ซี แอล กับ H กลายเป็น เอช ซี แอล เป็นโมเลกุลเล็กหลุดออกไปได้เหมือนกัน โครงสร้างแบบนี้เป็นพอลิเมอร์แบบ เป็นการเกิดพอลิเมอร์แบบควบแน่นค่ะ ข้อสุดท้ายตัวไหนน่ารัก ตัวไหนน่ารัก ตัวไหนน่าตัดนะคะ สองจุดสี่ ก็ดูเลย นี่ C double bond O นะคะ ก็ตัด ฟึบ ตรงไหนอีก เนี่ย ตัดได้เลยนะคะ อันนี้โครงสร้างมันเหมือนกันเนาะ มันเป็นแบบ มันเป็น C double bond O ฝั่งหนึ่ง แล้วก็เป็น O พันธะเดี่ยวฝั่งหนึ่ง ดังนั้นตัวมอนอเมอร์ของมันก็จะเป็นโครงสร้างเดียวกันนะ สมมุติครูเอาตัวนี้มาเขียน ครูเอาฝั่งนี้มาเขียน ครูก็จะเป็น เอช โอ แล้วก็จะเป็น C double bond O โอ เอช ตัวที่เติมเข้าไปคือตัวนี้ค่ะ คือ H กับ โอ เอช หรือถ้าสมมติว่าไม่เขียนตัวนี้ ไม่ได้เติม โอ เอช คืนเข้าไปให้ ตรงนี้ค่ะ สามารถเติมเป็น ซี แอล ได้ โอเคไหม มันก็จะควบเป็น เอช ซี แอล หลุดออกไปนะคะ เป็นปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบควบแน่นนะคะ พอลิเมอร์ มอนอเมอร์ ก็จะประมาณนี้นะ อยู่ในข้อหนึ่งข้อสองนะคะ ข้อต่อไปลองดูลองทำเองเลยนะ และเดี๋ยวมาเฉลยให้ในคลิปต่อไปค่ะ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะ แล้วก็ลองดูอยากได้บทไหนต่อไป หรือว่าอยากทวนบทไหน หรือว่าอยากให้ครูทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรข้อสอบหรือติวหรือสรุปอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ